กะทิน้อย สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย วันนี้กะทิน้อยเป็นทหารนะคะ เป็นทหาร ใส่เสื้อทหาร เอ๊ะ จะเอายศอะไรดีนะ จะแต่งตั้งให้
พันเอก
พันเอกหญิงกะทิ เนาะ ยายแต่งให้เลยนะเนี่ย อุ้ย น่ารัก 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 น่ารักจริงๆ หรือมามีสบตา
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย ใส่ผ้าพันคอเลย
ลางานวันนี้
วันนี้ลางานนะคะ ลา FC ด้วย อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่อะนะ อุ๊ย มีน้ำมูกนิดๆ อุ๊ย
ไม่ได้กินข้าว
ข้าวก็ไม่ได้กิน หิวก็ไม่หิว
กินหญ้า
เปลี่ยนใจมากินหญ้าดีกว่า เห็นไอ้วัวมันกิน ลองกินดูมันไม่อร่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ได้ซื้อ
โอ๊ย ดีแล้วล่ะ แม่แมวจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
วันนี้จะกินไก่ย่าง
รอกินไก่ย่างอยู่ มันจะอร่อยไหมนะ ไก่ย่างมาจากกรุงเทพนี่นะ
ถ้าอร่อยก็จะกินเยอะ
กะทิก็ว่าจะกินอยู่นะ มันคงจะอร่อย แค่นี้ก่อนนะคะ FC ขอตัวไปพักผ่อนก่อนจ้ะ บ๊ายบายจ้า